สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เอกอาหารป่าจังหวัดอยุธยานะครับอ้าวไปดูดีว่า
เราจะดูอะไรจะกินอะไรก็เยอะเยอะเลย
จานเล็กๆเลย
มาเริ่มที่สองเมนูแรกกันก่อนเลยนะครับ เมนูผัดฉ่าจระเข้ผัดฉ่าปลาบึก จังหวะที่พี่เขาผัดเนี่ยบอกได้เลยว่าจางมาทั้งร้านเลย มา ลองปลาบึกกันก่อนเลย เผ็ดกำลังพอดีรสชาติปกติครับ ไม่มีอะไรหวือหวามาก ต่อมาเป็นผัดจระเข้ครับ จริงๆผมเคยกินมาแล้วนะครับ แต่ไม่เคยกินแบบผัดเผ็ดเลยสักครั้ง นี่ก็คือครั้งแรก โอเคครับ กินง่าย เผ็ดกำลังดี ต่อมาเป็นเมนูสามชั้นคลุกกะปิ ปลาเนื้ออ่อนทอด แล้วก็กบทอดครับ ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยผมไม่ค่อยมีโอกาสได้กินบ่อยเท่าไหร่ สามชั้นคลุกกะปิเป็นเมนู request ของพ่อครับ เพราะว่าพ่อแกกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว เลยสั่งมารอก่อน ออกรู้ว่ายังไงก็ต้องเสียเหงื่อแน่นอน ส่วนปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมกรอบดีครับ กินได้ทั้งตัว ยิ่งมาตอนร้อนๆเนี่ยบอกเลยครับหมดจาน ส่วนกบทอดกระเทียมเป็นของโปรดเราอยู่แล้วครับ ไปกี่ร้านที่เป็นร้านอาหารป่ามีสั่งตลอด รสชาตินี้คุ้นเคย เค็มนิดๆ กินกับข้าวกำลังดีครับ
เจนกบ ผัด
มาถึงเมนูที่เรากับพ่ออยากลองมากที่สุดก็คืองูเห่าผัดเผ็ดครับ งูเห่าผัดเผ็ดเนี่ยเขาสับทั้งกระดูก เคี้ยวไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เครื่องผัดเนี่ยเขาถึงจริงๆ เผ็ดมากเผ็ดจริงๆเมนูต่อมาเป็นพุงปลาช่อนต้มยำครับ
ผัดอีกเด็ก อันนี้คืออะไร
เป็นเมนูนักเก๋อยากกิน เพราะว่าหาร้านทำกินได้ยาก ต้มแบบบ้านๆเลยครับ แต่รสชาติไม่บ้านนะครับ ขอบอกไว้ก่อน พ่อขอประเดิมก่อนเลยคนแรก สดคล่องคอ ไม่เผ็ดมาก น้ำซุปหอม เปรี้ยวนิดๆเผ็ดกลาง
อือหือรสชาติใช้ได้ครับอร่อย
โดยรวมแล้วเข้ากันพอดีครับ
พุงปลาช่อนครับทุกคน
มาถึงส่วนที่แย่งกันกินครับ พุงปลาช่อน แต่ในถ้วยเนี่ยไม่ได้มีแค่พุงปลาช่อนอย่างเดียวครับ มีเนื้อปลาด้วย ลองพุงปลาเปล่าๆออกขมนิดๆ พอเรากินรวมน้ำซุปกับพุงปลาแล้วปรากฏว่า เฮ้ย มันอร่อย รีบกินจัดครับ ปลาเอาคืนได้
อืมกินรวมกับน้ำกับเนื้อแล้วมัน สุโค่ย
กินเนื้อเค
เราสามารถบอกได้ว่าเราจะเอาเผ็ดเพิ่มหรือว่าเผ็ดน้อยได้นะไม่ใช่มาทุกคนจะกินเผ็ดได้นะครับ
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดครับ
พอเรากินเผ็ด
ไม่คิดว่าจะแรงปลายขนาดนี้
ได้
ก็เผ็ดเพราะไอ้งูเห่านี่แหละ
ผัดเผ็ดงูเห่า
ไม่ต้องพูดถึงครับ ยิ่งกินยิ่งร้อน กินไปร้อนไป มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ก่อนที่ผมจะมากินเนี่ย ผมปวดแขน แต่พอมากินของเผ็ด ไอ้ที่ว่าปวดๆเนี่ยหายสนิทเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะงูเห่าหรือกินเผ็ดกันแน่ นี่ครับจานที่สองพ่อติดใจเมนูสามชั้นคลุกกะปิมากบอกเลยมันแก้เผ็ดได้ดีจริงๆครับช่วยได้โคตรเยอะ ทีนี้ผมเลยลองเอาสามชั้นมา featuring กับงูดูปรากฏว่า <laughs> งูเห่าชนะเหมือนเดิมครับแซงเลย <laughs> มาถึงงูเห่าคำสุดท้ายแล้วครับเก็บให้หมดเพราะว่าพ่อกับนักเก๋ได้กินไม่ไหวแล้วเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยใบยี่หร่างับเข้าไป ตอนแรกก็ไม่เผ็ดหลังๆเนี่ย เผ็ดมากกินไปกินมามานั่งทรมานตัวเองทำไมเนาะ
งูออกฤทธิ์นะครับ ในบรรดาเจ็ดอย่างนี้อันไหนให้อันไหนอันดับหนึ่งบ้าง
หมูผัดกะปิ
อืม
งูเห่า
งูเห่าแล้วอีกอันหนึ่ง
ต้มยำ
ต้มยำอืม
แล้วก็
มีถูกใจเมนูไหนบ้าง
เผ็ดงูเห่า
เอกอาหารป่า อยุธยาอยู่แถวๆวัดกษัตริย์ตาครับมาได้ Google Map ถึงตรงเป๊ะเที่ยงตรง
แนะนำอยากให้มาลองครับถ้าใครสายกินเผ็ดหรืออยากลองอาหารป่าร้านนี้เลยเอกอาหารป่าก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกชั้นดีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ